สวัสดีทุกคนนะครับผมที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะครับผมก็ผมพรี่ดำเองนะครับผมกับน้องมิโฮรุ
เย้ สวัสดีนะคะทุกคน mihoruch เองค่ะ จากช่อง mihoruch นะคะ
อ่ะทุกคนอาจจะถามว่าน้องมิโฮรุนั้นเป็นใครใช่ไหมน้องมิโฮรุนะครับผมเป็นวีที่เพิ่งเกิดขึ้นมาในค่ายของพี่ดำ
เย้
ทุกคนนะฮะผมอย่าลืมไปติดตามน้องแล้วก็อย่าลืมไปอ่าเซตยอสู่ต่อ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
เอ้ยไม่ใช่เซตยอสู่ต่อปุ่มติดตามน้องด้วยนะครับผมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้น้องนะครับผมอ่ะครั้งแรกก่อนทำไมถึงเอ็งถึงอยากเป็นวีพี่อยากถามเองอะอะ
ค่ะ โอ
ทำไม้มึงไม่ขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวไปกูถามไม่ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ยเอ้ย คือมันมีคนชวนมาทำวีตอนแรกอะนะ
อ่า
แต่ว่าค่ายแรกแตกไปละ พอมันมีค่ายสองมา แล้วก็แตกอีกละ แล้วก็เลยได้มาอยู่กับพี่ดำเพราะเขาเสนอพี่ดำแต่แต่เขาเสนอว่าเออเนี่ยจะจ่ายค่าโมเดลให้แล้วก็มาอยู่ค่ายพี่ดำนะอะไรอย่างเงี้ย
กูเสนอว่าอะไรนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะพูดตอนไหนว่าทำไมตังกูหายเอ้ยโอ
โอ้หนูแบบแปลงร่างเดินเป็นวิญญาณไปจกเงินพี่มานะ
้ เลวอ่ะเฮีย
โอ้
ผมถามตอนไหนว่าเราเป็นตัวเฮียอะไรวะ
อ๋อหนูเป็นหมาป่าเฟรนลีค่ะไม่ใช่จิ้งจอกแล้วก็ไม่ใช่จิ้งจกด้วย
อะไรคือหมาป่าเฟนลี
หมาป่าเฟรนลีเป็นปีศาจในตำนานนะมีประวัติย่อๆว่าเป็นหมาป่าที่มาจากนรกคือมีตื่นมาใช่ไหมแล้วแบบมันมีคนลุกรานในพื้นที่ของหมี
คือเขาลุกลามไปหามึงทำไม
คือ คืออยู่บนโลกเนี่ยแหละเขาแบบมารบกวนพื้นที่เราเราก็ห่วงพื้นที่อาณาเขตเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาแพ้เพราะสงครามเขาแบบยกทัพมาตีมีเลยเว้ยแล้วมีก็เลยแบบโดนล่ามโซ่นะ
ขอโทษนะคือกูฟัง
อ่ะ
story มึงหรือกูกำลังฟังอ่าบทกลอนของสุนทรภู่จดหมายตั้งแต่สมัยพระนเรศวรหรือเปล่าตั้งรบตีกันอะไรเงี้ย
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สงครามที่แบบยุโรปเลยใช่
อ่า มึงเป็นคนจากไหน
คอยมาจากแถวอีสานจ้ะ
เออมึงบอกยุโรปแต่มึงอยู่อีสาน
เอ้ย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 หลุดแล้วหลุดแล้ว
ใครมาสปอร์สแปมไข่อะไรแถวนี้เฮ้ยมึงยังจะสแปมไข่อยู่นะเฮียกูจะแบนเรียงตัวหยุด stop นบัด now ไอเด็กนรกเอ้ยไอป๊อปปี้
<laughs>
ไอป๊อปปี้ไอเด็กเหี้ย
พี่ป๊อปปี้โผล่มาเลย
สรุปตัวละครเนี้ยกูไม่ได้ออกแบบไม่ได้โมเดลไม่ได้ดีไซน์เองไงกูเลยถามมึงถ้ามันออกแบบโมเดลดีไซน์เองกูกำหนดเรื่องให้เองไม่เป็นไรกูเข้าใจได้แต่มึงอ่ะกูไม่ได้กำหนดมามึงมาจากไหน
คือเกิดมาอยู่แล้วอ่ะคือไม่มีพ่อแม่อะ <chuckles> คืออยู่ดีๆก็เสกขึ้นมาใช่ไหมคราวเนี้ย
แต่ก่อนจะเป็นวิญญาณมึงต้องตายก่อน
วิญญาณอ่ะมันจำไม่ได้แล้วพี่
ไม่ก่อนมึงเป็นวิญญาณมึงต้องตายก่อนถ้ามึงบอกว่ามึงเป็นวิญญาณเลยมันทำไม่ได้มึง
<laughs> ไม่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 พี่พี่พี่คืออย่างงี้
มันไม่มีซาซาน
ไม่ไม่คืออย่างงี้นะหนูตายแต่ว่าหนูจำไม่ได้ไงในชาตินั้นอ่ะตายเพราะอะไรเออ
อ่าใช่ อ่าแสดง อ่ะสมมุติใช่ไหมมึงเกิดมาการที่มึงเกิดมาเนี่ยเกิดมาจากการอัศกบุญกระคำตบรุชสำหรับสองคนต้องพ่อกับแม่มึงแสดงว่าพ่อมึงต้องเป็นหมาป่าแม่มึงต้องเป็นคนทีนี้ก็เกิดเป็นมึงงงไหมมึงลองงงดูนะไอ้เหี้ยกูจะโทรไปหาอาจารย์มึงแล้วบอกไล่มึงออก
อือหือ เอ้ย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 ไม่
มึงบอกมึงเป็นหมาข้างบ้านกูกูจะรู้สึก happy กว่านี้เลย <laughs>
โอเคโอเคหนูเป็นหมาเฝ้าหน้าบ้านพี่ก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่มึงเป็นหมาข้างบ้านเป็นหมาป่าที่ออกมาจากป่าแค่นั้นอ่ะกูก็ happy แล้วเว้ยถ้ามึงบอกมึงเป็นหมาป่าเฟนริวอ่ะกูไม่โอเคว่ะกูงงน้องเป็นมันม่วงเหรอครับก็เหมือนอยู่นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจับแกงแน่เลยเดี๋ยวโอ้โห
<laughs> ก็เหมือนอยู่นะน้องมันม่วงทุกคนน่ะนิสัยไม่ดีไปแกล้งน้องว่าน้องเป็นมันม่วงทุกคนพวกคุณไม่นิสัยไม่ดีอ่ะว่าว่าน้องเอา น้องกูหายไอสัตว์กลับมา
เฮ้ยเฮ้ยมันม่วงเฉยเลย
ก็ก็ใช่อยู่นะ <laughs> ก็ก็ได้อยู่แหละเออมันม่วง <laughs> พี่ถามเองหน่อยดิ
ได้ได้
มึง กูรำคาญหางไหมไอ้เหี้ยกูรำคาญกูอยากกัดกูอยากกัดหางมึงไอ้เหี้ยกูอ่า
อย่าเอาอย่างอื่นมาปรับแทนตัวไม่ได้เออ
อ่า
ปูปิ๊บปูปิ๊บปูปิ๊บมันเผามาแล้วจ้า
โอ
ป๊อปปี้ไอ้สัตว์เอ้ยเงียบทุ
้ <laughs> โอ้จะรั่ว
พีคำโปรเจกต์คำแม่มึงไอ้ <laughs> พี่ดำเคยเป็นสังคังข้างไข่ไหมครับถามได้อับปีจันไรมากเลยครับน้องพี่ชอบจริงๆเลยครับผมบอกให้เลยว่าไม่เคยถึงกูจะสกปรกยังไงแต่กูก็ไม่เคยเป็นนะบอกให้อย่าพูดพี่ดำเอ้าป๊อปปี้เคยเป็นเหรอ
เอา เอาเอาจริงดิพี่ป๊อปปี้
มึงเคยเป็นเหรอไม่เป็นไรน้องพี่ เดี๋ยวมันก็จะคันๆหน่อยแสบๆนะ
ไม่ได้คิดไม่ได้คิด ที่ผายมันไม่ได้คิด
ช่วยตบไข่